หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ หลวงพ่อเงินนี่เกิดที่บ้านบางคลานหมู่ที่หนึ่งตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สำหรับวันเกิดของท่านนั้นไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดยืนยันได้ แต่จากการสอบถามกับปีที่ท่านอุปสมบทแล้ว น่าเชื่อได้ว่าท่านเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้คุณลุงแปลกสุขนวลซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ทันรับใช้หลวงพ่อบอกว่า ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบปีมะโรง ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็มรณภาพเมื่อวันศุกร์เดือนสิบแรมสิบเอ็ดค่ำปีมะแม เวลาตีห้า รวมอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีบวชอยู่เก้าสิบพรรษา หลวงพ่อ